ผ้าฝ้ายนิ่มๆค่ะ ในราคาลดพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ถ้าเป็นฝ้ายมัดหมี่ตอนนี้นะคะ สองผืนนี้ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ยังมีอีกหลากหลายผืนนะคะ แล้วก็มาล็อตนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นะคะ เลือกชมลายที่เรายังไม่มีนะคะ สีที่เราชอบนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สามารถใส่ได้หลากหลายโอกาสนะคะ สวยหรูนะคะ สวยหรูงามตามากในราคาสุดพิเศษนะคะ ถ้าได้เห็นเนื้อผ้าจริงๆ ได้เห็นลวดลายผ้าจริงๆนะคะ ได้สัมผัสจะรู้เลยว่าสวยคุ้มมากๆนะคะ เรามีทั้งผ้าฝ้ายผ้าไหมนะคะ เนี่ยค่ะ ผ้าผ้าฝ้ายสูงสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ผ้าไหมเราก็เซลลดราคาค่ะ แม่ค้าใจดีค่ะนะคะ ถ้ารับหลายผืนเดี๋ยวเราลดรวมให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าลดพิเศษขนาดนี้ก็จะมีค่าส่งนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้ารับหลายผืนเราก็จะลดรวมให้ค่ะ สนใจผืนใดนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ ใต้โพสต์นี้นะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าส่งภาพนิ่งได้ค่ะนะคะ วันหยุดเบาๆค่ะ รับผ้าสวยๆในราคาเบาๆ แล้วก็คุณภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ